สวัสดีครับพี่น้องครับพบกันคือเก่าคือเดิมครับพี่น้องครับ วิถีชาวบ้านเฮานะครับพี่น้องครับ ก็ได้เดินทางมา หาปู่เทพครับพี่น้องครับ เพื่อจะ มาสรุปโค้งสุดท้าย นะครับผม ให้พี่น้องได้ FC ได้เบิ่งนะครับ ตามมาพี่น้องครับตามมา
มันแห้งเลยหลายกิโลเมื่อกี้
นี่ครับ สำนักปู่เทพครับพี่น้องครับ
พอเลยมันต้มกันหลายจานแห้งไหม
เออบอก เออ หลังเลยถือว่าสรุปหลักกิโล
มาครับพี่น้องครับขึ้นไปหาอาจารย์
สรุป
หาปู่เทพครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้อง FC นะครับพี่น้องครับ มื้อนี้ ที่นี่วิถีชาวบ้านก็ มาหาปู่เทพนะครับพี่น้องครับเพราะเป็นโค้งสุดท้ายแล้ว นะครับหวยรัฐบาลนะพี่น้อง วันนี้ก็สิมาเอาโชคเอาลาภ ไปฝาก FC นะครับของ ปู่เทพเอง ของปู่เทพได้ตัวใดครับผมงวดนี้
วันนี้โค้งสุดท้าย ฝากไปถึงช่อง YouTube ต่างๆเนาะที่มาในวันนี้ก็คือมี บ่าวเชษฐ์อิสระช่องหนึ่ง บ่าวสิงคาน แล้วก็วิถีชาวบ้าน
ครับ
รวมกัน3ช่อง มื้อเช้าพี่น้องก็สิเห็น เขาถ่ายทำไปแล้วแล้วก็หลายๆมื้อที่ผ่านมา มื้อนี้ นะครับโค้งสุดท้ายสำหรับของปู่เทพเองนะครับสำนักปู่เทพตรงนี้นะครับบ้านเลขที่28หมู่15บ้านกะทินะครับ ตำบลปราสาทอำเภอห้วยทับทัน จังหวัดศรีสะเกษครับ ของปู่เทพได้ตัวนี้
ครับ
01
0110ครับพี่น้องครับ ของปู่เทพนะครับพี่น้องเพิ่นให้
0110
ครับ
เป็นโค้งสุดท้าย
เป็นโค้งสุดท้ายเลยตัวนี้
ของ
แล้วก็มาเบิ่งลอตเตอรี่ผมนำครับ
วันที่นี้ ครับ
ว่ามันจักใบ
นี่ครับพี่น้องครับ
กว่าซื้อมาเมิดได้ส่ำนี้ครับ
กดซื้อมาเบิด
บ่ทันเขาครับ
01
พอเลขปล่อยไปปั๊บเขากวาดซื้อเบิดนี้จากครับ มองใดกับบ่ยั่ง0110เป็นเลขจากตรงนี้เลย
ของปู่เทพไม่ได้12ใบเนาะ
ครับ
12ใบ
0110รวมเบ็ดเสร็จไม่รู้ว่าได้กี่ใบ
เออ เบ็ดเสร็จ เออ0110เนาะกลับไปกลับมา
ครับถ่ายไว้เป็นหลักฐานเลยถ้าถูกลอตเตอรี่ขึ้นมาแล้ว
โอ้
เฮแน่ๆ
นี่แน่
ครับ
เออ
ครับแต่จริงๆปู่เทพชอบเลข01
ปู่เทพชอบ01 01
01ชอบมากเลย
เออ
ครับมีเกณฑ์ที่จะออกสูงสูงสูงมากๆถ้าจะวิ่งวิ่งหนึ่งนะครับ
อืม วิ่งหนึ่ง
วิ่งบนวิ่งล่างก็ได้วิ่งหนึ่งเลย นะครับวิ่งหนึ่งเลย
ปู่เทพว่าให้วิ่งหนึ่งนะ FC บ่อสิงคานเนาะ
ครับ อย่าลืมกด ไลค์กดแชร์กดติดตาม กดแจ้งเตือนให้กับ บ่าวเชษฐ์อิสระ
ครับ
บ่าวสิงคาน
การด้วย
วิถีชาวบ้านด้วยเด้อ ฝากช่องปู่เทพนักบุญด้วยช่องปู่เทพเอง
ครับ
นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ปู่เทพด้วย นะครับ ส่วนเลข ปู่เทพ ก็มีแนวทาง ฝากส่งเสริมรัฐบาล
ส่งเสริมรัฐบาล
ครับ
ไม่แนะนำให้เล่นการพนัน
เนาะ
หรือว่าหวยใต้ดิน
วัดใต้ดิน
ครับ พี่น้องมักตัวใด ล่ำบ่แม่นส่งเสริมใด ล่ำมันเลยถ้าแม่นอู้เลขตัวนี้ถือใจแห้งเถอะวะ มันสิออกบ่น้อนะครับ มันสิออกบ่น้อเพิ่นว่า ลองดู นะครับเนี่ยเลขตรงนี้เอง
ครับแค่2ตัวครับ
แค่2ตัว
ครับ FC พี่น้อง
ไปกลับ
ไปกับ
ไปกับ0110ครับพี่ FC
10คงไม่เป็น70นะคงเป็น
ครับ
ครับผม
10นะครับเพราะจับปิงปองวันนั้น ที่นี่วิถีชาวบ้าน
ครับ
ก็เห็นบ่าวเชียงคานก็เห็น
ใช่ ครับ
เหลือแต่บ่าวเชษฐ์อิสระเพิ่งมา
อืมช่องใหม่
ช่องใหม่ๆกำลังมาเยอะนะครับเมื่อเช้ามากันเยอะแยะ นะครับอีกพรุ่งนี้มะรืนนี้หลังจากนั้นถ้ามันออกเต็มๆเนี่ยคงจะแน่น
อืม
พี่น้องก็คงจะได้มีรายได้กัน เนาะ
ครับ
ครับผมเผานายออกเนาะปู่เนาะ
บ่าวเชียงคานมีอะไรถามไหม
ก็วันนี้ก็มาอัปเดตโค้งสุดท้าย ของวันที่1 กันยาเนาะ
วันนี้วันที่31แล้ว
อ๋อวันที่31แล้วเนาะครับ
ครับพรุ่งนี้
พรุ่งนี้
บ่าย 3 โมง ยักษ์จะกินคนและคนจะกินยักษ์
ครับ
ที่นี่วิถีชาวบ้านก็จะมา ตอนอยู่
ลุ้นไหม
ลุ้นอยู่กับปู่เทพครับมื้อ
ลุ้นตรงนี้ไหม
<laughs> ลุ้นตรงนี้ครับพี่น้องครับ
ครับลุ้นตรงนี้กับปู่เทพว่า
ตรงนี้เนาะ
กับปู่เทพ
จะออกตัวไหน
พรุ่งนี้ประมาณ
ครับ
3 โมง 4 โมงครับพี่น้อง
บางครั้งอาจจะมีช่องอื่นๆเขามาลุ้นด้วย
<laughs>
นะครับบางครั้งเขาอาจจะลุ้นอยู่ที่โน่น หลักกิโล บางครั้งเขาก็ลุ้นอยู่ที่ปู่พุทธหารแต่ว่าช่องเราก็ลุ้นที่ทิพย์สถานปู่
กิโล กับปัญหาเนาะ
ปู่เทพ
เทพ
ใช่
ว่า01มันจะออกไหม
ครับ
ครับ
นะครับว่ามันจะออกตัวไหนพี่น้องชอบเลขตัวไหนเอาตัวนั้น ส่งเสริมรัฐบาลนะครับ
ส่งเสริมรัฐบาล
ครับถ้าพี่น้องเลื่อนผ่านมาเห็นคลิปนี้ก็พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ให้ หมู่ๆพวกๆเนาะได้เห็นนำว่า
ครับ วิถีชาวบ้านบ่าวเชียงคาน บ่าวเชษฐ์อิสระ
ครับ
ครับ
เป็นช่องใหม่ๆพี่น้องฝากติดตามให้กำลังใจ ให้กับพอได้มีกำลังใจที่จะทำงาน
ครับ
นะครับ
ครับคลิปนี้ก็คือเฮ็ดเป็นแนวทางเนาะเบิ่งแล้วก็พิจารณาญาณเนาะพี่น้องเฮา
ครับ
ทำคลิปเพื่อเป็นแนวทาง ครับ
สุดท้ายนี้ก็ขอให้ ปู่เทพ อำนวยอวยพรให้กับ FC
ขอให้
ครับทั่วประเทศไทยและก็ทั่วโลกครับพี่น้องครับ
เฮงๆปังๆมีเงินเฮ็ดบุญก่อสร้างมื้อ นะครับอีกบ่จักมื้อ ทั้งวันนี้ปังวันหน้าเจอกันใหม่ครับที่นี่ ที่นี่ทิพย์สถานปู่เทพนะครับ
ครับผม
โอเคไหม
โอเคครับท่านครับ
โชคดีครับเฮงปังครับ
ครับปังๆครับ FC ทุกคนครับ